มาดูแปลงที่สามนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ที่ช่องเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาตินะครับตำบลปากช่องอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ วันนี้ มาปลูกต้นไม้ นำรถไถเข้ามาปรับพื้นที่ก่อน บรรยากาศทุ่งนานะครับนก นกหนูปูปีกบรรยากาศ วิวเขาสวยๆนะครับอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะครับ ภูผาแดงนะครับ ศูนย์พิทักษ์ป่าภูผาแดง ที่ไหนมีรถไถที่นั่นมีนกนะครับสนุกสนานนะครับ มีอาหารการกิน คลิปนี้บันทึกด้วยภาพถ่าย โฟร์ เค นะครับภาพอาจจะคมชัด นะครับจับภาพบรรยากาศนกสวยๆ ยุงก็เยอะนะครับฝนตกอากาศชื้น ตอนนี้เราอยู่ที่การเราอยู่กันที่ตำบลปากช่องนะครับอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์วันนี้มาปลูกป่าไม้ มาปลูกป่านะครับวันนี้ลดโลกร้อน มีบรรยากาศชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ อากาศเย็นๆนะครับเมฆหมอกหนาๆวันนี้ลมเย็นสบายดี วันนี้เอาสลามาปลูกนะครับโน่นต้นสลากองอยู่ตรงนู้นต้นใหญ่ๆลำโตๆอวบๆอ้วนๆ ดินสวยนะครับ ดินดี ครับวิว วิวน้ำหนาวสวยๆ ตรงนี้จะทำ เดี๋ยวจะถม นะครับ วิวสวย เดี๋ยวเราจะได้ชมวิวตรงนี้กัน ตรงนี้จะถม รองบประมาณ ชมกันไปนะครับ ยาวๆนะครับ แปลงนี้ ครับ ถ้าอากาศเปิดๆทางนู้นเราก็จะมองเห็นวิวภูทับเบิกนะครับ ตอนนี้อากาศเมฆหมอกหนานะ มองไม่เห็น นกก็สนุกสนานนะครับ เดี๋ยวพอไถเสร็จการปลูกนะครับ เดี๋ยวเราจะอัปเดตให้อีกรอบนะครับผม เพื่อนๆที่ชื่นชอบการ ปลูกต้นไม้นะครับ การ เกษตรต่างๆนะครับ ติดตามได้ที่ช่องเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นการปลูกต้นไม้การท่องเที่ยวอะไรต่างๆ เราก็จะ นำมาลงให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ อัปเดตข้อมูลต่างๆ กิจกรรมในช่องนะครับผม นกสนุกสนานเลยนะนก หาเก็บกินแมลงไส้เดือนนะครับ ครับเราก็จะเอาต้นไม้มาดำเลยนะครับ ใช้คำว่าดำได้เลยนะครับผม มาปักปัก ค่อยไปหาไม้มาค้ำยันนะ แทน กล้องสั่นหน่อยนะครับเดิน นะครับวิวตรงนี้ก็จะ มองเห็น ภูเขา จุกๆเลย วิวเขา โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวรออัปเดต ตอนต่อไปนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมสวัสดีครับผม